เดี๋ยวครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็โอเคอยู่ เรือเบาดี นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกล้าเร่งแรงๆหรือเปล่าลมแรง สวัสดีครับหลังจากห่างหายไปนานเพราะว่าติดภารกิจเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับวันนี้ก็ผ่านไปแล้ว วันนี้ผมก็อยากจะมานำเสนอในส่วนของสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าของนะครับก็คือ เรือนะครับเพราะพวกเราชาวนักหาปลา ดำน้ำยิงปลาตกปลาแล้วก็ บานแหนะครับ มาดูเลยว่าเป็นอีหยัง นี่ถ่ายเองนะครับก็จะลำบากมุมกล้องนิดนึง เป็นเรืออลูมิเนียมนะครับยี่ห้อ Blackboard ความหนา3 มิลทั้งลำ ความยาว8 ฟุตนะครับ ทำไมผมถึงเลือกอลูมิเนียมอย่างแรกก็คือเคลื่อนย้ายสะดวก แล้วก็มีความทนทาน นะครับเพราะว่าภารกิจที่ผมจะมาใช้เนี่ยมันจะเป็นการหาปลาหลักๆเลยนะครับ เพราะว่าบางไม้เนี่ย เขาลำบากมีอุปสรรคเยอะกว้างนะครับก็เลยเอามา ใช้ เรือตัวนี้นะครับ เป็นเรือที่ผมเอาไปออกทริปมาแล้ว2 รอบแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้มาถ่ายทอด ให้พวกเราได้ดูกัน มาดูความแข็งแรงนะครับ ที่เลือก3 มิลเพราะว่าโอ้มันยอมรับมันจริงๆครับเพราะว่าชนตอ นะครับ ปีนตอก็มีเพราะว่าสิ่งที่เราอยู่ในน้ำเรามองไม่เห็น หมายที่ผมไปน้ำต้อนขอนแก่นเนี่ย มันจะมีตออยู่ใต้พวกบัวหลวงไหมครับ เราขับไปชนตอตึ้ง รอยถลอกแล้วก็จะมีชนในส่วนของ รอบที่เป็นเล็กไหมครับ รอยขูด ก็โอเคครับทนทานดีแล้วก็อย่างหนึ่งคือเวลามีการหว่านแหก็เอาตัวนี้ไปแล้วก็ ใส่มอเตอร์ไกข้างหลัง ก็สามารถที่จะหว่านได้เวลาเขามีการลงแหหมู่บ้านผมก็เลยคืออยากได้ เลยจัดมาไว้ในตอนที่มีโอกาสอยู่นะครับ เพราะเวลาเราไม่ได้ใช้แล้วมันก็คงบ่เป็นไรแล้วเราอยากจะขายต่อมันก็ยังพอมีราคาอยู่ เนาะ บ้านอาจจะรกหน่อยเด้อครับเพราะว่ามีโครงการ ทำตัวนี้อยู่แต่ยังไม่เสร็จงบประมาณหมดก่อน นะครับ ที่ผมมา ถ่ายดูวันนี้ก็คือผมจะเอามันไปทดสอบในน้ำโล่งๆนะครับ เพราะไปไม้น้ำตอนครั้งนี้แล้วนี่มีแต่บัว ในการทดสอบครั้งนี้ผมจะ ใช้เครื่องเป็นเรือหางยาว เครื่อง Honda GP 200นะครับเครื่องขาว ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรือหางยาวเลย แต่พอดีได้เรือมาแล้วก็ต้องหาเครื่องมาใส่ จะเอาเป็นเครื่องเอาบอร์ดมันก็คงจะลุยบ่ได้นะครับ พอดีทีมงานเขาก็ โชคดีไปเจอเครื่องหนึ่งมาก็เลย มาซับอะไรกันแล้วก็มาใส่ต่อเป็นเรือเครื่องเรือหางยาวเอา วันนี้จะทดสอบเครื่องเรือหางยาวกับหาง ขนาดประมาณ160กว่าเซนนะครับ ใบ 6 นิ้วครึ่งแล้วก็หาง2 เมตรกว่าหางสำรองที่ผมซื้อมาใหม่ ใบ7 นิ้วครึ่งพอดีผม เพิ่งใช้คันมิดีแตก แต่ยังพอใช้ได้อยู่เราไปทดสอบความเร็วเฉยๆแล้วก็จะมีมอเตอร์ไกด์นะครับ ที่ผมใช้ประจำแต่ก่อนผมมีเรือเล็กอยู่ลำหนึ่งทำเองกับพี่เขา แต่ขายออกไปแล้วนะครับมอเตอร์ไกด์ตัวนี้44 ปอนด์ของโพเออร์ นะครับ วันนี้บรรยากาศ ฝนครึ้มนะฝนลินๆอยู่ ก็จะรอฝนซาๆนิดนึงแล้วก็ประกอบ เครื่องเรือให้เสร็จเพราะว่าเอามาแต่งนิดหน่อยนะครับเสริมความแข็งแรงของตะกร้า แล้วก็ เจียไอตัวนี้ให้มันเป็นเรียบๆนะครับแล้วก็ใส่บูทรอง นิดนึงเพราะว่าอันเก่ามันเป็น เชื่อมมาเป็นรอยพอกมาแบบขี้เหร่นะครับก็เลยทำใหม่ แล้วก็เสริมบูท ตัวนี้ให้มัน บ่ให้มันคลอนหมายเพราะอันเก่ามันคลอนหมดหรอ โอเคครับเดี๋ยว พอฝน เบาๆหน่อยฝนฟ้าท้องฟ้าสว่างสักนิดนึงก็จะขนเรือขึ้น เราจะไปทดสอบที่ห้วยระไซนะครับ อำเภอกระสัง ทางลัดไปเขาสวายนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อย ติดตามนะครับว่าเรือจะ ใช้ดีบ่ในน้ำโล่งๆแล้วก็ จะบอกข้อดีข้อเสียเวลาอยู่ในน้ำมาเป็นยังไงนะครับ ติดตามครับ ตอนนี้ถึงสถานที่ทดสอบแล้วนะครับ ห้วยระไซ หรืออ่างระไซเนี่ยผมก็มีมั่นใจ แต่ก่อนน้ำใสนะมาตอนนั้น ไม้กว้างอยู่ครับ เดี๋ยวเอาเรือลง ถ่ายคนเดียวนะครับลำบากหน่อย ไม่รู้รถจะขึ้นได้ป่ะ <laughs> ตายละ ดินเหนียวอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเอาเรือลง จะใช้โทรศัพท์ตัวนึงเป็นตัวถ่ายด้วยนะครับเพราะว่า กลัว memory ตัวนี้เต็ม เดี๋ยวตอนแรกจะทดสอบ หางตัว สั่นก่อนนะครับ ที่ผมทดสอบว่านี่จะเป็น หางสั้นผมจะดูน้ำหนักว่ามัน balance กันหรือเปล่านะครับระหว่าง หางสั้นกับหางยาวแต่ว่าหางสั้นตัวนี้ใบ จักนะ6 นิ้วครึ่ง แต่ว่าสึกหรอไปเยอะตั้งแต่ไม้ที่แล้วที่ไปนำตอนนะครับวันนี้ลมแรงไม่รู้จะยังไงเนาะนี่ เรือเล็กด้วยคนเดียวด้วย โอเคครับเดี๋ยวประกอบนิดนึง จัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนลงก่อน อันดับแรกขอบอกไว้ก่อนนะว่าเรืออลูมิเนียมเนี่ยมันโคลงนะครับ สังเกตจาก ต่อทรงตัวพอดีเนี่ยก็อันตราย วันนี้ลมแรงเรือเล็กนะครับคนเดียวด้วยชุดเสือชูชีพผมมีแต่ว่าจะขี่ข้างๆฝั่งเอา ผมยังไม่ได้ทำที่ล็อก ให้หางเสือมันนั่นนี่นะครับ ที่ล็อกให้หนาวหันหนาวเนี่ยหางเสือลงไว้ข้างหลัง ช่วยข้าวก่อน ให้เรา ทรงตัวดีๆก็ได้ครับโอเคเพราะว่าผมอย่างนึงไว้ใช้ในการ หว่านแหด้วย มันเบาดี โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มทดสอบ โอเคครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็โอเคอยู่ เรือเบาดี นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกล้าเร่งแรงๆหรือเปล่าลมแรง ความคล่องตัว สูงอยู่ครับผมว่า อันนี้ผมไม่ได้ติดคันเร่งมือ มันจะยากนิดนึง สะเทือนหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองเร่งกันเนาะอาจจะสะเทือนหน่อยเด้อ ปรับขาตั้งก่อน ความเร็วก็ ผมไม่รู้ว่ามันเร็วมันช้าว่าผมไม่เคยขึ้นเรือมาก่อนหางยาว แต่เพราะว่าเห็นติดเวลาติดเครื่อง ติดเรือยาวมันจะไปได้ดีกว่านะผมว่า อันนี้ผมประกาศเร่งสุดนะครับเดี๋ยวเขาหาไกลๆฝั่งก่อน บังลมก่อน ก็ถือว่าเร่งเครื่องในรอบที่สูงเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็บ่เร็วเท่าไหร่นะ อ๋อต้องเอาหางลงต่ำๆไหมครับต้องหางลงต่ำๆ ก็ถือว่าโอเคครับในระดับหนึ่ง ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเป็นที่พอใจของผม เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นหางยาวใบ7 นิ้วครึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปถึงฝั่งแล้วค่อยดูต่อ เทสตัวที่2นะครับหางยาวใบ7 นิ้วครึ่ง เหมือนเครื่องจะทำงานหนักมันจะรับใบไม่ได้ใบใหญ่โพด เดี๋ยวลองดู โอ้ กินน้ำคักเลยครับตัวนี้ น่าจะกินแรงเครื่องเกินไป ว่าเป็นอย่างนั้นซื้อใบแค่6 นิ้วครึ่งมาใช้ก็ได้ครับ กินแรงเครื่องครับ เพราะว่ามันกินแรงเครื่องเกินไป เหมือนจะเครื่องยนต์ทำงานหนักแต่ลองดูอีกเผื่อมันจะดีขึ้น ผมจะกดให้หางมันลงมันจะบ่ค่อยลงนะครับลำบาก ความเร็วก็ เพราะว่ารู้สึกมันเครื่องมันจะอืดขึ้นนะครับ น่าจะใบที่เหมาะสำหรับตัวนี้น่าจะเป็น6 นิ้วครึ่ง 7 นิ้วครึ่งใหญ่เกินไป โอเคครับเดี๋ยวต่อไปลองมอเตอร์ไก ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนไม่แล้วว่าผมมีความรู้ในเรื่องของเรือหางยาวนะครับว่าเครื่องขนาดนี้ใช้ใบเท่าไหร่ อันนี้เป็นการทดสอบด้วยตัวเองล้วนๆ นะครับ ก็ ถ้าบ่ถูกหลักวิชาการยังไงก็จะว่ากันเด้อครับเด้อ พอดีอยากลองของใหม่ เพราะว่าเครื่องแบบนี้มัน ลุยพวก หมายโลกๆได้ นะครับถ้ามีโอกาสอาจจะเอาเครื่องเอาบอร์ดอีกกันหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นมอเตอร์ไกนะครับ แต่มันดีครับมัน <laughs> แล้วก็มีแบตเตอรี่เตรียมลง มอเตอร์ไกนี่ก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ใช้หรอก เก็บอย่างเดียว ใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตติดตั้งเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับ การเทสตัวที่3นะครับ มอเตอร์ไก44 ปอนด์ ลองดู เอาไว้ลงไม้บานเหยามมีสระหมู่บ้าน แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใช้นานหรอก โอ้ย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวปรับความสูงก่อนโอ้ คลิปคุกคักเพราะว่าถ่ายคนเดียว อันนี้ก็จะนิ่มๆหน่อย เกียร์หนึ่ง มีหาเกียร์นะครับ2เกียร์ถอยหลังหาเกียร์เดินหน้าเกียร์2ยืดกระบอกได้ เกียร์3เอาไปไกลๆฝั่งเนื้อ4 5โอเคเลยนะครับเนี่ยความเร็วโอเคเลย ไม้วานแหเนี่ยเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลาเด้อในสระเวลาในสระหมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปเสริมโฟมด้านหน้านะครับเพราะว่าเรือลำนี้มีแต่โฟมตรงที่นั่ง ปัญหาของเรือ ตัวนี้คือโครงเซตขึ้นลงบดีเนี่ยมีจมเพราะว่าไปนำตอนเนี่ยจมมาแล้วนะครับแต่ว่า เรือไม่จมนะเพราะมีโฟมอยู่ลอยอยู่ นะครับแต่ว่า <laughs> ของอุปกรณ์ในเรือตกน้ำหมดเครื่องเรือก็ตกนะครับงมขึ้นมาใหม่ โอ้เบาดีครับเงียบ จากเมื่อกี้ เสียงอย่างดังเลยเรือยนต์ อันนี้เป็นเงียบ อันนี้ผมปรับ ความลึกของใบพัดยัง ไม่ลึกนะครับแต่ขนาดนี้ผมว่าโอเคเลยแหละ โอ้ยครับตะแคงไปตะแคงมาหน่อยเด้อ วันนี้ก็ เทสได้3อย่างนะครับก็จะมีตัวหางยาว ใบ7 นิ้วครึ่งกินแรงเครื่อง เดี๋ยวไปเปลี่ยนใบเป็น6 นิ้วครึ่งตัวนี้หางสั้น6 นิ้วครึ่งโอเคขี่มัน แล้วก็ มอเตอร์ไก่ก็โอเคครับโอ้ ไม่ได้ใช้นานก็เอามาออกมามันยืดเส้นยืดสายนิดนึง สรุปแล้ว เรือก็โอเคครับ สำหรับผมนะแต่บางคนกลัวโค้งก็ไปเสริมขอบๆอาจจะเป็นท่อ PVC ใหญ่ๆก็ได้นะครับ วันนี้ก็ ขอ ลาก่อน ทิ้งท้ายไว้แค่นี้เดี๋ยวเก็บของแล้วก็จะ เคลื่อนที่ไปบ้าน ครูพุทธนะครับเพราะนัดกันไว้ มีโอกาสเราจะมา ถ่ายทอดอะไรให้อีกนะครับหลายๆอย่างสำหรับคนที่สนใจในส่วนของเรืออลูมิเนียม ตัวนี้3 มิลเด้อไม่มีบุบไม่มีอะไรเด้อ ทน ยอมรับเขาอยู่แต่ว่า อย่างหนึ่งคือ เสริมโฟมด้านหน้าให้ผมด้วย <laughs> เดี๋ยวไปทำเองนะครับบ่ยาก เอาโฟมตัดให้เป็นทรงๆแล้วก็เอามีแผ่นอลูมิเนียมมาปิดเอามีอยู่บ้าน น้องให้มา โอเคครับ ฝากช่อง YouTube สีสมทศนะครับ เป็นช่องหาปลาดำน้ำยิงปลา แต่ว่าบ่ค่อยเก่งดอกแต่ว่าชอบออกทริปออกหยังไปได้สนุกเดี๋ยวเราได้เจอเพื่อนฝูงในกลุ่มดำน้ำยิงปลาด้วยกันนะครับฝากหน่อยด้วยครับฝาก Subscribe ฝากกดถูกใจฝากแชร์นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ